โรงเรียนมหาไชยพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ โรงเรียนมหาไชยพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 127 หมู่ที่ 9 ตำบลมหาชัย อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนมหาไชยพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบลขนาดเล็ก เริ่มจัดตั้งเมื่อวันที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2526 พื้นที่ของโรงเรียนมีขนาด 80 ไร่ ในเขตพื้นที่บริการประกอบด้วยตำบลมหาชัย และตำบลแซงบาดาล ปัจจุบัน โรงเรียนมหาไชยพิทยาคม เปิดทำการเรียนการสอนใน 2 ระดับ คือ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนได้ทำการเรียนการสอนใน 2 หลักสูตร คือ หลักสูตรวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ และหลักสูตรดนตรีกีฬา ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษา ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ โรงเรียนได้ผ่านการรับรอง การเป็นโรงเรียนในฝัน โรงเรียนดีประจำอำเภอรุ่นที่ 3 และผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 จากสมศ.เมื่อวันที่ 11-13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 ในระดับดีมาก ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน คบเพลิง หมายถึง ความเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวไกล ต้นมะขามหวาน หมายถึง ความอุดมสมบูรณ์ ภูเขา หมายถึงความเข้มแข็ง ความอดทน สีประจำโรงเรียน สีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์ สีแดง หมายถึงพลังความเข้มแข็ง เอกลักษณ์ของโรงเรียนมหาไชยพิทยาคม โรงเรียนมหาไชยพิทยาคม เป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียนมหาไชยพิทยาคม เป็นพลเมืองดี เทคโนโลยีเด่น เห็นคุณค่าสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมหาไชยพิทยาคม บริหารงานโดย นายอิสระพล ปิ่นขจร ผู้อำนวยการโรงเรียนมหาไชยพิทยาคม และนายสายฟ้าหาศรีสุข รองผู้อำนวยการโรงเรียนมหาไชยพิทยาคม มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 29 คน โรงเรียนมหาไชยพิทยาคม มีการบริหารจัดการภายใต้วิสัยทัศน์ที่กำหนดร่วมกันว่า สร้างคนดีมีความสุข ส่งเสริมพหุปัญญา เห็นคุณค่าความเป็นไทย การบริหารงานวิชาการของโรงเรียน จัดการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำให้เกิดการพัฒนาทั้งทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะการดำเนินชีวิต มาใช้ในการพัฒนานักเรียน โรงเรียนมหาไชยพิทยาคม มีการจัดกิจกรรม เสริมทักษะ เพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียน ให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต การส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม พร้อมเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป